สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก ชาว YouTube ทุกท่านนะครับ พบกับช่องเกษตรวันหยุด วันนี้จะมาเอาแหนแดงไปลง แปลงนาโยน เอาจากบ่ออนุบาล จากบ่ออนุบาลเอาไปลง นาโยน ขยายพันธุ์ต่อ ขยายไว้ กำลังสวยโดนฝน โดนฝนทุกวัน กำลังสวยนี่ขยายได้5 วัน ตอนขยายไม่ได้ถ่ายไปดู แหนแดงหรือ ไมโครฟิลล่า กำลังสวย สวยมาก กำลังขยายไว้ ขยายไว้หลายบ่อ กำลังสวย สวย เป็ดไก่ก็กินอย่างดี เป็ดไก่หมู ปลาที่กินพืชนะ พวกปลาตะเพียน นิล ปลาตะเพียนกินดี เดี๋ยวนี้จะใส่ถุง เอาไปถุงนี่พอ เดี๋ยวจะลองขยายดู1 ถุงนี่จะไปใส่นาโยน อีก5 วันเดี๋ยวค่อยไปดูว่ามันจะขยายขนาดไหน สวยจริงๆ ประโยชน์เยอะนะแหนแดง ใครมีไว้ก็ขยายไป เรื่อยๆ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงปลา วัวก็กินเนื้อวัว วัวควายก็กินเป็นปุ๋ยก็ได้ อันนี้มันก็ช่วยตึงไนโตรเจนในอากาศ สวยรากกำลังเดินดี ต้องน้ำต่ำๆอันนี้มีดินนิดเดียวด้วยนี่ น้ำนิดเดียวที่เหลือก็เป็นดิน ระดับน้ำแค่นี้เองจากบ่อ ถ้าน้ำลึกมากมันก็จะตาย ให้มีน้ำปิ่มๆเลี่ยๆดิน นี่ระดับน้ำแค่นี้นะ ฝ่ามือ มันก็จะอยู่นาน เดี๋ยวจะเอาไปขยาย ลงนา พอดีมีนาโยนไว้อยู่นิดนึง จะไปขยาย สวยสวยมากเลยโอ้ กำลังสวย ยอด ยิ่งโดนฝนยิ่งสวย เอาขี้วัวใส่ละกำหนึ่งนี่ งามเขียว ดีครับ ไปก่อนเด้อเดี๋ยวเอาไปลงแปลง มาแล้ว ถึงนาละ เดี๋ยวจะเอามาใส่ นาโยน นี่ จากบ่ออนุบาล แหนแดงเต็มลง ลงนี่แหละ ลงตรงลมๆเย็นๆดีกว่า นี่นะ ลงไว้นี่แหละ จะได้ขยาย ตากแดดเดี๋ยว แล้ว เดี๋ยวอีก5 วัน อีก5 วันมาดู จะขยาย นี่เราก็ขยายเทไว้ตรงร่มๆตรงเย็นๆ เดี๋ยวเขาจะขยายกันเอง ไม่น่าจะเกิน5 วันก็ได้จะขยายเลยแหละ หอยเชอรี่โคตรเยอะปีนี้ ไข่หอยเชอรี่ ปีที่แล้วน้ำท่วมสงสัยมาตามน้ำ นี่อีก เก็บออกไปตั้งหลายแล้วนะนี่ กำลังแตกกอละ ฝนตกติดต่อกันหลายวัน เริ่มขยายแตกกอเดี๋ยวต้องใส่ปุ๋ยจักหน่อย อีก5 วันมารอติดตามผลงานแหนแดง ลงในแปลงนาโยนกข83หรือว่ามะลิดำหนองคาย62ก็จะประมาณนี้แหละ เดี๋ยวมันจะเขียวขยายเต็ม พื้นที่ ก็จะ ปล่อยขยายกันไป ดำเสร็จแล้วเนี่ย ยังงามเนาะ ไอ้ละสองเถ่าทำนา <laughs> สองตายาย เตรียมใส่ปุ๋ยแล้วมั่งนะ ของเราก็ใส่นี่แห้ง ไป แค่นี้เดี๋ยวอีก5 วันมารอติดตามดู ว่าจะขยายขนาดไหน สวัสดีครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก ชาว YouTube ทุกท่านนะครับ พบกับช่องเกษตรวันหยุด วันนี้จะมาเอาแหนแดงไปลง แปลงนาโยน เอาจากบ่ออนุบาล จากบ่ออนุบาลเอาไปลง นาโยน ขยายพันธุ์ต่อ ขยายไว้ กำลังสวยโดนฝน โดนฝนทุกวัน กำลังสวยนี่ขยายได้5 วัน ตอนขยายไม่ได้ถ่ายไปดู แหนแดงหรือ ไมโครฟิลล่า กำลังสวย สวยมาก กำลังขยายไว้ หลายบ่อ กำลังสวย สวย เป็ดไก่ก็กินอย่างดี เป็ดไก่หมู ปลาที่กินพืชนะ พวกปลาตะเพียน นิล ปลาตะเพียนกินดี เดี๋ยวนี้จะใส่ถุง เอาไปถุงนี่พอ เดี๋ยวจะลองขยายดู1 ถุงนี่จะไปใส่นาโยน อีก5 วันเดี๋ยวค่อยไปดูว่ามันจะขยายขนาดไหน สวยจริงๆ ประโยชน์เยอะนะแหนแดง ใครมีไว้ก็ขยายไป เรื่อยๆ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงปลา วัวก็กินเนื้อวัว วัวควายก็กินเป็นปุ๋ยก็ได้ อันนี้มันก็ช่วยตึงไนโตรเจนในอากาศ สวยรากกำลังเดินดี ต้องน้ำต่ำๆอันนี้มีดินนิดเดียวด้วยนี่ น้ำนิดเดียวที่เหลือก็เป็นดิน ระดับน้ำแค่นี้เองจากบ่อ ถ้าน้ำลึกมากมันก็จะตาย ให้มีน้ำปิ่มๆเลี่ยๆดิน นี่ระดับน้ำแค่นี้นะ ฝ่ามือ มันก็จะอยู่นาน เดี๋ยวจะเอาไปขยาย ลงนา พอดีมีนาโยนไว้อยู่นิดนึง จะไปขยาย สวยสวยมากเลยโอ้ กำลังสวย สุดยอด ยิ่งโดนฝนยิ่งสวย เอาขี้วัวใส่สักกำหนึ่งนี่ งามเขียว ดีครับ ไปก่อนเด้อเดี๋ยวเอาไปลงแปลง